สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม Dingus เกมที่พวกเราจะเล่นเป็นคนปลอมตัว หรือไม่เราจะเป็นหน่วยปืน เพื่อที่จะได้ไปจัดการ คน เอ๊ะ เพื่อที่จะทำภารกิจต่างๆนะครับ ซึ่งผมได้รอบรอบแรกผมได้เป็นคนธรรมดาทำภารกิจนั่นเอง ระหว่างนี้ผมก็ต้องห้ามไปทำภารกิจสีแดงเพราะมัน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 อันตราย ภารกิจนี้โอเค อู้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 ไปแล้ว ตึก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 โอ้โห อือเมื่อกี้ ด้านหลังเลย ก่อนโอ้ Get the
ก็
work we are King of the better going on the bank Oh and he's a love เดี๋ยวผมเล่นคนเดียวผมก็จะดูแบบ เศร้าๆหน่อยแต่ความจริงแล้วผมคนลาวนะฮะ โอเคเราก็เดินกันต่อไป มือปืน เดินผ่านใกล้ๆดีกว่ากลัว
นี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเว้ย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 
รอยยิ้มที่ทำให้นิดรักคุณ คิดถึงเวลาที่
ไปเร็วไปเร็วอ้าวว่าไงคุณวิญญาณ
ตอนนั้นนิดมีความสุขมาก
ผมจะตายไม่ได้ อืม อืม อยู่ใกล้มากโอเคไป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 ผมแบบนี้เดี๋ยวเข้าตู้ประตูโอเค เกือบไปแล้ว เมื่อกี้ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เข้ามาทางนี้ก็ไม่อืมเสียปืน ไปวิ่ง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  วิ่งแล้วก็เดินเข้าออกมา ที่ดึงคือ ตำรวจจะเฝ้าด้านในปะ โอเคตำรวจไปเฝ้ามา ทำภารกิจแดงแดงเร็วเร็วเร็ว ภารกิจแดงเร็วเร็วเร็ว โอ้ ไม่รอบแรกเราก็เปิดมาด้วยการแพ้เลยเหรอ บ้าจังมา ไม่เป็นไรรอบต่อไปเราต้องชนะ ใช่เราต่อไปเราต้องชนะรอบต่อไปเราได้เป็น เป็นอะไรอะ นายอำเภอโอเค ได้เวลาจับจับเทส จับเทสจับเทสเจ็บตัวจับเทส อืม อืม อ่าเล็งผิดโอ้ my god ดอกแรกก็ผิดเลย แย่แล้ว ว่าผมจะชนะไหมนี่ เอ๊ะ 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 เอ้ย มันเล่นอะไรตรงนี้ ก็เห็นอยู่ว่าฉันนอนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ช่วยไม่ได้ สีเหลือง สีเหลืองตรงนั้นสีเหลืองตรงนั้น เออ ตายตั้งแต่ตายแล้วเหรอ ไม่เอาขอโทษที่ฆ่านายนะเพื่อน ฉันผิดเอง วิญญาณหลุดจากร่างเลยอ่ะ ดูดิ วิญญาณหลุดจากร่างเลย โอ้ my god อืม แล้วนายยิ้มโคตรเบล <laughs> โคตรเบลเลย เอาไปเล่นคนเดียวเราไม่ต้องห่วงเราขำพังแห้งเลย ช่างมันเถอะ แล้วเราก็ไปดูดีกว่าว่านายอำเภอเพื่อนของเราจะทำได้รอดหรือไม่ โอ้ นายอำเภอเพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่งคนนะครับ อืม มันนักคิดยาก จึบจึบเย้เข้าไม่ได้ เศร้าเราเข้าไปด้านในไม่ได้ เป็นวิญญาณมันควรจะได้สำรวจทุกที่สิ ตำรวจ โอ้ตำรวจยังอยู่ ในตำรวจผู้ภักดี เมื่อพวกเราฆ่าประชากรคนจริง รีบตัดสินใจเกินไป วิ่งตามเฮ้ยวิญญาณวิ่งตาม วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามสู้ๆเพื่อนฉันเชื่อว่านายทำได้ อะไรตายก็จบ เข้าใจไหม สู้ๆสู้ๆหน้ายิ้ม เออวิญญาณผีหลอกวิญญาณหลอนตามหลังเต็มไปหมด คนนี้เหรอเพื่อน ใช่ด้วย โอ้โห เก่งอ่ะ เออ เอาล่ะ ก็ดูเหมือนเพื่อนเราก็จะ ทำภารกิจไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจว่าฝ่ายเราจะชนะไหมด้วยซ้ำนี่ มันแบบ มันเยอะไปไหน <laughs> วิญญาณเลยจากล่าง เดี๋ยวดูจากล่างหนึ่งเดี๋ยวจากล่างสอง อันนี้เพื่อนอย่าวิญญาณจากล่าง อย่าวิญญาณหลุดจากล่างนะเพื่อน สู้ๆ นั่นในวิญญาณหลุดจากล่างนี่เรา กำลังบอกเลยว่าห้ามวิญญาณหลุดจากล่าง ไอ้ชั่วเอ้ยวิญญาณหลุดจากล่างเฉย รอบนี้ผมเป็นคนธรรมดาเท่ากับผมจะรอด ผมจะไม่แพ้แน่นอน โอ้ ต้องระวังในอำเภอดีๆสำหรับตอนนี้ อืม มาเฝ้าอะไรกันตรงนี้เพียบเลยเนี่ย เคสนาเออ ไอ้นาย ไอ้เนี่ยมันยิงผมอ่ะอื ยิงตั้งแต่ต้นเลยยังไม่ทำอะไรเลยกำลังเดินมา ได้แบบปุ้ม <laughs> หายวับไปเลยไอ้ชั่ว เออตามหลอกก่อนแก รู้ไหมกว่าจะได้เล่นแต่ละทีมันนานรู้รู้ไหมอืม อืม เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าไปเข้าใกล้ตรงนั้นเถอะเพื่อน อย่าเข้าใกล้ตรงนี้ เพื่อนบอกแล้วว่าอย่าเข้าใกล้ ไม่ฟังเลย อืมโคตรเก่งเลยนะเพอร์เซิร์ฟนี้ อ้าวมา วิญญาณหลุดไปแล้วหนึ่งคน แต่เราเราแน่นี่คือโชคดีอ้าวคุณครูคุณครู พี่หนึ่งคุณค้างอะไร คุณครูไปโบกมือไม้โบกมือนะฮะแล้วก็ฟิวชั่น คุณครูทำ quest เสร็จแล้วหนึ่ง quest นะครับคุณครูเย่ คุณครู ไม่หวั่นไงแล้ว มา คุณครูตายไปแล้ว แล้วเหลือใครโอ้ นี่ไงเหลือคุณ เอ เอฟ แซด เอ เอฟ แซด ไม่ใช่ เอ เอฟ ซี ด้วยนะ Z F Z คุณคุณจะรอดหรือไม่ไม่รู้ แต่ผมเห็นว่าเขา กั้นตรงนั้นกันนานแล้ว เราไม่รู้ว่าเขาจะออกจากเมื่อไหร่ กันนานมากดูดิกันแบบไม่ไปไหนอ่ะ แล้วเหลือคนตั้งสองคนอ่ะโอ้ยพี่หนึ่งเริ่มเดินแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่หนึ่งสู้ๆ เราตามวิญญาณนี่ไป นะคะโอ้พี่หนึ่งพี่หนึ่ง ไปตรงนั้นไม่เห็นลากเราไหนเนี่ยแย่กันเลย สู้เพื่อนทำได้ เย่ มัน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 เฝ้าอะไรกันล่ะ มัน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  พี่หนึ่งไปยืนอะไรตรงนั้น พี่หนึ่งไม่รอดแล้วแหละ พี่หนึ่ง เอาพี่หนึ่งรอด ได้ไงอ่ะ เอ้ยยิงมันยิงมันเลยยิงมันเลยมันมันมันยืนแปลกๆยิงมัน ยิงมัน ยิงมัน เออกว่าจริง ปล่อยให้มันเดินอยู่ นี่นี่เหลือคนเดียวแล้วพระเอกของเรา ฮะ ครับผม เออ แล้วก็เมื่อกี้แม่เรียก ผมกำลังดูก่อน อืมระหว่างนี้ก็ปล่อยมันไปก่อน ไม่รู้เพื่อนเราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะ ซึ่งมันทำให้ผมคิดว่าเพื่อนเราน่าจะตายในไม่ช้าไงไม่รู้ โอเค เอาไปต่อเลยดีกว่านะครับ ซึ่งก็ อ่า เป็นเด็กเล็กต้องถ่ายคลิป เย้ ว้าว ไม่มีอะไรพูดเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าผมจะตัดฉากนี้ทิ้งก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมโอเค รอบนี้ผมได้เป็น เป็น เป็นอะไร เป็น เป็นนายอำเภอหรือนายอำเภอ เย้ รอบนี้ผมพร้อมแล้ว เก็บก่อน ไปลุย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 ไปสองคนดีๆ โอ้ อืม สีเหลือง เพื่อนนายยิงอะไรอ่ะ ถ้าเราตายขึ้นมาก็คงไม่แปลก ตานี้อาจจะเป็นตาสุดท้าย ไม่ก็อาจจะมีอีกตาหนึ่งก็ได้นะฮะ มานี่ แก อ่า อีกแล้วเหรอเล็งผิดอีกแล้วเหรอเป็นอะไรกับตัวเล็งผิดเนี่ย โมโห เออเศร้า เคลืมตาได้ พี่หนึ่งเราจะตามคุณไปแล้วก็ยิงแกนะ ติ๊ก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 
งั้นนิดไปด้วยค่ะ
ไปเลย สีฟ้าเพียบเลย เดี๋ยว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  ขึ้นได้บนดีกว่า ตรวจสอบตรวจสอบ ส่งคนสีแดงเปล่าส่งคนสีแดงเปล่า อืมมองอะไรอืมอืม อืมไปดีกว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอีกเนี่ยสีส้ม มีคนคุยสีแดงเปล่า ซ่อนตัว ให้เนียบเนียนแล้วละ ไว้ที่แถวๆนี้น่าจะต้องเป็นคนทำคือสีแดง นี่ นี่ มีพิรุธมีพิรุธทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าใครจะเป็น เอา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 มามามาตัดสินใจ ยิงไหมยิงไหม วิญญาณหลุดออกจากร่างอีกแล้ว โอ้ยมันเป็นทำไมต้องแพ้ตลอดเลยอ่ะ อ่ะรอบต่อไปเราต้องชนะใช่ เอาล่ะรอบนี้เราเป็นคนธรรมดาได้ได้ได้ รอบนี้แค่ทำ quest ให้เป็นคนธรรมดาที่สุด
แค่ไม่คิดว่าพ่อจริงจังขนาดที่จะทิ้งผมกับแม่ไป ไป เราเป็นผู้ชายเหมือนกัน
เอ
แต่ก็น่าจะเข้าใจพ่อ
เอ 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 แง่ผมไม่ตายผมไปก่อนละนะเฮ้ยคุณวิ่งเฉย บายแล้ว มันฆ่าเราแน่ไม่เป็นไรเรารอด
แต่พอกลับบ้านไปเห็นแม่ที่ร้องไห้กินเหล้าก็นอนหลับไป
เออนี่นี่มาทำหน้าตรงนี้
ดึงสติผมเอาไว้
เย่ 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 เย่โอเค
ผมเป็นลูกผมด่า
ไปไปอืมนายอำเภอ เฝ้าอยู่ตรงละแวกนี้น่ากลัวเลยเนี่ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยตาเขาบอดตาเขาบอดแล้วตาเขาบอดแล้ววิ่ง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  วิ่ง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  อืม ลาไปสีเขียว ไปเร็ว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 แดงเร็ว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  เร็วที่เขาตาบอดอยู่ที่ทำ
ไม่ได้มาเอาเรื่อง
เขาทำไปแล้ว
ฉันมาเอาเงินของฉันคืน
เย่แล้วเย่แล้ว
จะใส่หัวไปไหนก็อีแค่นี้
มา ล้างผมกระเด็นตกน้ำหมดเลย
ผมอดทนอยู่กับคุณไม่ได้
บ้าจะมาทำผิด quest ก็ทำไปแล้ว เศร้า
คนมากขนาดนั้น
นี่อีกตาหนึ่งปลอบใจเลย คลิปนี้น่าจะยาวหน่อย
ผมเริ่มโคตรอดทนเลยนะ
มาแพ้แล้ว ภาษาไทยก็แปลไม่รู้เรื่อง
แล้วก็เอาแต่บ่นว่า
ไม่รู้ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้ารู้
ลูกก็ไม่ดี
รอบนี้เราได้เป็นนายอำเภอเหรออีกแล้ว อย่า ไม่เก่งเนี่ย
ไม่ใช่มี คนที่คอยมาจี้จี้จี้ว่าผมมันไม่ดีพอ ผัวพี่สาวคุณก็ไม่ได้
เริ่มมาก็มีคนยิงกันเลยอืม
ลูกต้องทำแค่ไหน
ไปต่อ
สู้ลูกพี่สาวคนได้อะเราต้องทำดีแค่ไหน
อืมไม่มีใครน่าสนใจ เพื่อนช่วยกันเล็ง โอเคไหม อืมคิดก่อน คิดยาก อืม ยกมือขึ้นอย่างนั้นไม่น่าไว้ใจ อืม
คุณฟังผมเลย
อืม
ไม่ได้รักคุณแล้ว
นะมันคือมาทำงานตรงนี้เสร็จแล้วงั้นเหรอ นี่นะ <laughs> เออ ฉลาด หมอนั่น อืม ไปต่อ ไม่มีอะไร อืม เก่งเก่ง เอ๊ สีแดง นายใช่หรือเปล่า สีฟ้า ก็ละ มันต้องมีใครอีกแน่นอนรอบนี้เราต้องชนะใช่ไหม
กูไม่ดี มันเกิดมา
อืม
มันเรียกว่าแมงดา
ผมไม่ได้อยากจบแบบนี้นะ
อืม
แต่สิ่งที่คุณทำ มันทำให้ผมหมดความอดทน
เออตาบอด
แต่คุณทำกับพี่สาวแท้ๆของคุณ
ไม่ จะแพ้ไม่ได้รอบนี้ก็ต้องชนะนิดเดียว แค่นิดเดียวตาสุดท้ายแล้วเนี่ย
ผมจะบอกให้เคลียร์ไว้ตรงนี้เลยนะ พี่ฤทธิ์ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับการที่ผมกับเมย์รู้จักกัน
อี
แต่คุณ คุณคิดไปเองคนเดียว
ต้องตามวิญญาณดีกว่าวิญญาณวิญญาณนี่วิญญาณเพื่อนเรา
พี่สาวแท้ๆคุณยังทำลายเขาได้เลย
เออไม่เพื่อนเพื่อนน้อยคิดว่าใคร
แล้วผมจะอยู่กับคุณหญิงเขาได้ยังไง
ตามไป ตามวิญญาณไปครับวิญญาณเพื่อน ตามไปฮะ ตามวิญญาณนะ มันจะให้เฝ้าตรงนี้เหรอ อืมเอาล่ะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ